เมนูผัดบล็อกโคลีแบบง่ายๆของเรานะคะ วันนี้ เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอม กระเทียมหอมแล้วใส่หมูตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดไปจนหมูสุกนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ ก็ใส่บล็อกโคลีลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปิดฝารอให้บล็อกโคลีสุกนะคะ บล็อกโคลีของเราก็สุกแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน